สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Haas To Have ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ Fairy Peemai ค่ะ ที่มารับช่วงต่อจากพี่ Fairy Bam นะคะ ในการพาเพื่อนๆเนี่ยไปสถานที่ต่างๆ ไปทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยกันเป็นเวลา 3 EP ค่ะ ซึ่ง 3 EP แรกเนี่ยพี่ Fairy Bam เขาทำไว้สนุกมากๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยสามารถไปย้อนดูได้นะคะ 3 EP แรกสนุกมากๆจริงๆค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ชื่อคลิปก็คือพาสาย street กินเผ็ดแบบใต้ค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปร้านอาหารใต้ร้านไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ร้านสาวพังงาแกงใต้นะคะ อยากรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะพาทุกคนมาที่ร้านนี้ อยากรู้ไหม ไม่อยากรู้ก็จะบอกก็คือ เฉลยนะคะ คือเราเนี่ยเป็นลูกหลานชาวพังงานะคะ แล้วก็มาเรียนที่กรุงเทพใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าร้านอาหารใต้ที่อร่อยแล้วก็ถูกต้องเนี่ย ไม่ค่อยมีในกรุงเทพเลย คือไปกินมาหลายร้านแล้วรู้สึกว่า มันก็อาจจะอร่อยแหละ แต่มันไม่ถูกต้องอ่ะ มันไม่ใช่อาหารใต้ที่ถูกต้อง แล้วก็เลื่อน TikTok เจอร้านนี้นะคะ รู้สึกว่า ร้านนี้แหละถูกต้อง
แกงส้มปูมะละกอสับปะรดหนึ่งที่ ผัดเผ็ดทะเลหนึ่งที่ ข้าวเปล่าสองที่ เครื่องดื่มมีเป๊ปซี่หนึ่ง น้ำแข็งใสหนึ่ง
เมนูแรกนะคะ 3 ชั้นทอดน้ำปลาน่ากินมาก ต่อมานะคะจะเป็นอะไรคะ เมนูอะไรคะพี่เชน
ผัดเผ็ดทะเลค่ะ
ผัดเผ็ดทะเลค่ะ ซึ่งหอมเครื่องแกงเผ็ดมาก แล้วก็จะเป็นหมูหวานนะคะ เนื่องจากเราเป็นคนที่ กินเผ็ดมากไม่ค่อยได้ ก็อยากได้หมูหวานมาแทนหมูฮ้องหน่อยเพื่อแบบตัดความเผ็ด เพิ่มความหวานความนัวนะคะ แล้วก็เมนูนี้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแกงส้มนะคะ เป็นเมนูประจำของหลายๆบ้านเลยสำหรับคนใต้นะคะ เป็นแกงส้มกุ้งมะละกอสับปะรดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีคนหิวมากๆแล้วค่ะ <laughs> กุ้งตัวใหญ่มาก อร่อย เผ็ดนะคะ เผ็ดได้แรงเลยอ่ะ หอมมาก หอมเครื่องมาก
ภาพกินก็ตลก
มีคนเติมข้าวแล้วค่ะ นี่ไง ถ้ากินแล้วน้ำมูกน้ำตาไหลนี่คือถูกต้อง นี่นะคะเพิ่มข้าว ตอนนี้ข้าวเกลี้ยงนะคะเหลือแต่กุ้ง กำลังรอข้าวเปล่าเพิ่ม ข้าวเปล่าเพิ่ม ตอนนี้ข้าวเปล่าเพิ่มเป็น2แล้วนะ เหงื่อคอเริ่มออก โอเคสำหรับภารกิจวันนี้นะคะ ก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นกันไปแล้วเนาะสำหรับชื่อคลิปภารกิจของเราก็คือพาสาย street นะคะ กินเผ็ดแบบใต้ ซึ่งร้านที่เราเลือกมาเนี่ยก็คือร้านสาวพังงาแกงใต้นะคะ อยู่ที่ลาดพร้าวเท่าไหร่นะ
ลาดพร้าว109แยก5ครับ
ลาดพร้าว109แยก5นะคะ อยู่เป็นโซนบางกะปิ ถ้าใครเห็นเรากินแล้วเนี่ยแบบเฮ้ยรู้สึกน่ากินหรืออะไรเงี้ยก็สามารถตามมากินกันได้นะคะร้านสาวพังงาแกงใต้อร่อยมากจริงๆแล้วก็บรรยากาศร้านแบบคือถือว่าดีเลยลมแบบพัดเย็นสบายไม่ร้อนเลยนะคะต่อให้แบบถ้ามีแดดนะก็คือมีร่ม เขาจะกางร่มให้เนาะแล้วก็มีพัดลมเปิดให้ตลอดเวลาบรรยากาศร้านก็ สวยดูธรรมชาติเป็นกันเองเหมือนฟีลแบบ มากินข้าวที่บ้านญาติอะไรเงี้ยเพราะว่าเจ้าของร้านก็คือเป็นกันเองมากน่ารักมากนะคะคุณลุงคุณป้าแล้วก็พี่ๆที่ร้านคือน่ารักมากถ้าสมมุติว่ามีใครเนี่ยเคยมากินที่ร้านแล้วนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะว่าเออเคยมากินแล้วรสชาติเป็นไงเนี่ยส่วนเราเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่มากินนะคะเพราะว่าเห็นใน TikTok แล้วก็อยากมากินซึ่งก็ประทับใจแบบตามที่คิดไว้จริงๆอาหารแบบอร่อยเครื่องแกงคือถูกต้องอร่อยถูกต้องแบบ ตามฉบับแบบ เครื่องแกงพังงาเครื่องแกงใต้เลยแต่ว่าตอนนี้อิ่มมาก อิ่มมากเดี๋ยวอาจจะนั่งสักแป๊บนึงแล้วก็เช็คบิลแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปไหนไปต่อกันนะคะสักนิดสักหน่อยไหนๆวันนี้ก็อุตส่าห์แบบ
เรียนไม่ได้
แต่งตัว street กันมาแล้วเนาะก็ไปเดินเล่นกันสักหน่อยโซนนี้จะเป็นห้างอะไรนะ
เดอะมอลล์บางกะปิครับ
อ๋อเดอะมอลล์บางกะปิโอ้อ่ะงั้นให้พี่เชนนะคะรีวิวหน่อยก็ได้ว่าวันนี้กินอะไรไปแล้วชอบอะไรที่สุดแล้วก็ประทับใจอะไรบ้าง
วันนี้ชอบเป็นผัดเผ็ดทะเลที่สุดครับ
ทำไมอ่ะ
อร่อยมาก สองคนข้าว
โอ้ขอโทษขอโทษ
สองคนข้าวไปสี่จานอะ
ที่ว่าต้องฉีดน้ำหอมนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงใต้เนี่ยเผ็ดจัดจ้านรสชาติแบบจัดจ้านด้วยก็จริงแต่คือเรื่องของกลิ่นนี่ก็คือแบบ
ติดตัวเลย
สุดยอดเหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบเดี๋ยวไหนๆเราจะไปเดินห้างแล้วก็ฉีดน้ำหอมเพื่อเพิ่มความมั่นใจกันสักหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเดินห้างกัน ให้ดูภาพรวมนะคะ ที่เรากินกันไป เกลี้ยงนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเหลือแค่ผัก <laughs> แค่ผักเลยจริง ๆนะคะ แล้วก็นี่บรรยากาศร้านเนาะ
เราอิ่ม
มีน้องหมาด้วยน่ารัก
เราอิ่ม ไม่เกี่ยวกับผัก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปไหน หรือเพื่อนๆอยากให้เราพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ หายละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย